พลังเสียงยังสุดยอดเหมือนเดิมนะคะ นี่คือเพลงดาวค่ะ ร้องทีไรก็นึกถึงต้นฉบับนะคะ เพราะความทรงจำร่วมกันกับสุเทพวงศ์กำแหง ศิลปินแห่งชาติผู้ล่วงลับมีมากแล้วก็อยู่ในใจของเนี่ยค่ะ คุณอุมาพรบัวพึ่งนะคะ รุ่นน้องที่เป็นต้นฉบับเสียงร้องฝ่ายหญิงค่ะ และเล่าถึงวงการเพลงลูกกรุงในฐานะเป็นนักร้องรางวัลพระราชทานมาถึง 3 รางวัล คนลูกกรุงก็จะรู้ว่าเพลงดาวดังทั้ง2เวอร์ชั่น ก็คือทั้งของชายและหญิงนะคะ อยู่ในกลุ่มเพลงตลับทองเป็นเพลงลูกกรุงฮิตก่อนปี 2520 วันนี้ค่ะมาร้องเป็นต้นแบบนะคะ ชวนคนรักเพลงลูกกรุงที่มีฝันอยากครองถ้วยพระราชทาน เข้ามาค่ะ สมัครประกวดกับสมาคมนักร้องแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งเป็นครั้งแรกที่จัดประกวดเอง เพราะที่ผ่านมาศิลปินในสมาคม มักเป็นกรรมการและสนับสนุนเวทีอื่นๆ แต่ครั้งนี้จัดเองวางงานเองและช่วยกันเต็มที่ค่ะ ตามความคิดได้เริ่มไว้ตั้งแต่รุ่นที่คุณอาสุเทพยังมีชีวิตนะคะ เมื่อคุณอาธานินอินทรเทพมารับไม้ต่อก็รีบทำต่อเลย โดยมีศิลปินลูกกรุงชั้นครูมาช่วยกันแบบเต็มที่เลยล่ะค่ะ
รุ่นแฟนเพลงรุ่นนี้แล้วจะมีเด็กใหม่ๆที่จะมาสืบสานเพลงลักษณะนี้ไหม เพราะเดี๋ยวนี้เพลงมันทั้งยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปเยอะนะฮะ เราก็หวังว่า เพลงลักษณะนี้เพลงลูกกรุงลักษณะนี้จะได้สืบสานต่อไปก็ถึงสมาคมนักร้องถึง จากการประกวดเพลงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็หวังว่าคอนเสิร์ตนี้จะเป็นที่ตื่นตัวตื่นใจของแฟนเพลงมาฟังกันแล้วก็ได้รู้จัก เพลงพวกนี้หมายถึงว่านับวันมันก็จะหายไปนะฮะถ้าหมดรุ่นผมหมดรุ่นแฟนเพลงที่ฟังกัน เด็กรุ่นใหม่มันก็ร้องเป็นอีกภาษาแล้ว
ไม่มีการประกวดแบบนี้ ไม่มีเวทีอย่างนี้คือจะเป็นแบบว่า เป็นผู้ใหญ่หรือว่าวงการจัดขึ้นมา จะไม่มีเวทีมากมายแบบเดี๋ยวนี้นะคะ ก็มีเมื่อก่อนจะมี อะไรนะแผ่นเสียงทองคำพระราชทาน อันนี้คือแล้วก็เสาอากาศทองคำ พระราชทานก็พระพิฆเนศทองพระราชทาน ซึ่งเป็นรางวัลสำหรับอาชีพ นักร้องอาชีพ แต่อันเนี้ย เป็นสำหรับนัก ประชาชนทั่วไป ที่ชอบรักที่จะร้องเพลง
แต่ละแขนงเนี่ยก็จะมีต้นแบบอยู่ต้นแบบเนี่ยก็จะสร้างตำนานนะฮะอย่างสมมติว่าเพลงลูกกรุงก็จะเป็นนึกถึงลูกกรุงสุเทพวงศ์กำแหงชฎิล นันทนาครซึ่งเป็น ต้นแบบซึ่งเรายอมรับนับถือกันนะครับทีนี้การสืบสานเนี่ยมันก็ต้องย่อมมีเพราะว่าวัย ของท่านเนี่ยก็สูงไปสูงขึ้นไปขึ้นไปคนรุ่นใหม่มาก็จะมาสืบสานต่อทีนี้ทางสมาคมนักร้องแห่งประเทศไทยเนี่ย ก็คิดว่า น่าจะ ให้มีการร้องเพลงนี้สืบเนื่องต่อไปเพราะนั้นเราก็ได้จัดรายการประกวดร้องเพลงนี้เพื่อให้ผู้ที่มีความสามารถมีทักษะในการร้องเพลงเนี่ยเข้ามาร่วมการประกวดของเราแล้วก็เราก็มีคอนเสิร์ตอย่างวันที่3 กันยายนนี้นะครับ
รอบการประกวดแบ่งเป็น 3 รอบนะคะ เริ่มจากฟังจากคลิปเสียงเพื่อหานักร้องไปสู่รอบต่อไป ได้ขึ้นเวทีร้องสดที่ตลาดไอยรา และหอประชุมใหญ่ TOT ค่ะคุณผู้ชมคะ โดยผู้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายจะขึ้นเวทีเดียวกับศิลปินเพลงลูกกรุง เพราะจัดคอนเสิร์ตพร้อมกันในงานชื่อเดียวกันว่าคอนเสิร์ตดาวค่ะ มีนักร้องขึ้นเวทีนะคะ เช่นธานินทร์อินทรเทพ วินัยพันธุรักษ์ ชมชายอรุณฉาน ทิพวรรณปิ่นพิบาล อุไรวรรณทรงงามค่ะ ทั้งหมดติดตามรายละเอียดประกวดได้จากเพจสมาคมนักร้องแห่งประเทศไทยนะคะ งานนี้ใครได้ที่ 1 ครองถ้วยพระราชทาน และเงินรางวัลสูงสุด 50,000 บาทค่ะ